สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ถนนราชการรถไฟนะครับ ผมมาเจอร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ เขา ติดป้ายด้วยการกลับหัวกลับหางลงนะครับ ร้านอ่านได้จับใจความว่าพิมานเฟอร์นิเจอร์นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ใกล้ๆสถานี รถไฟศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็ขาย เฟอร์นิเจอร์นะครับต่างๆก็มีโต๊ะเตียงโซฟานะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แปลกนะครับ ร้านแปลกก็คือ ติดชื่อกลับหัวกลับหางแบบนี้แหละครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ พิมานเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชม จะเห็นนะครับ ดูตัวหนังสือร้านนะครับ ป้ายร้านนะครับ พิมานเฟอร์นิเจอร์ดูครับกลับหัวกลับหางแปลกดีนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งผมก็ เพิ่งเคยเห็นแล้วครับคุณผู้ชมที่แปลกๆแบบนี้นะครับพิมานเฟอร์นิเจอร์ครับ ใครจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ เส้นถนนราชการรถไฟนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับพิมานเฟอร์นิเจอร์ไม่อ่านยากทีเดียวนะครับ กลับหัวกลับหางนะครับ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่แปลก ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ติดป้ายร้านกลับหัวลงมาแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม ท่านใดสนใจมาอุดหนุนพี่เขาก็ ขอเชิญได้เลยนะครับ ที่ถนนราชการรถไฟจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ